แล้วนานมีแฟนยังคะ อยากเป็นลูกเขยเฮียแมวไหมคะ ลูกสาวเฮียแมวยังไม่มีแฟนนะคะ <laughs> ขนมปังแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ละนาดมาเอากันเร็วละนาด เร็วละนาดมาเอาเร็วขนมปังแจกฟรีค่ะ
เดี๋ยว ช้างให้ลูกน้องทานข้าวด้วย ทานข้าวก่อน แล้วก็ตอนนี้
หนูไม่ต้องอายนะ
เดี๋ยวเชียนให้ลูกสาวเอา
เอาได้เลยนะขนมปังอะลูก
รางวัลไปแจก
ละนาดละนาดไม่มีแฟน ลูกสาวเฮียแมวยังโสดนะคะ <laughs> ขับลูก
ได้เพื่อนที่คุยกับแม่
โอเคค่ะ ลูกชายคุณแม่ ไปช่วยคุณพ่อแจกขนมนะคะ คุณเอาไว้ให้อาจารย์ตัก ตะกร้าของตะกร้านะ <laughs>
น้องจ๋าขนม
ลานาได้ครบยังคะ
ยังลูก
อร่อยนะ ขนมปังอร่อยเหมือนเจ๊เลยจ้า เจ๊ชื่อเจ๊ตูนนะ กับเฮียแมว จ้า ตรงตรงนู้นก็ยังไม่ได้นะ ใช่ข้างหน้าก็ยังไม่ได้ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ใครกินแล้วรวยนะคะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์จามอนค่ะ ร้านเฮียแมวโชว์ห่วยนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ กินแล้วรวยมากเลยนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ ลูกศิษย์อาจารย์จามอนค่ะ
ขยันนะส่งมาจังเลย
ค่ะ
ส่งให้เราก็เอา
เอาเยอะๆเลยค่ะอร่อยทุกรสชาติเลยนะคะ
เอาไว้ไปกินกับกาแฟ รุ่นนั้นเอาให้
ขนมปังแจกฟรีนะคะ ไม่ต้องอายนะ อายไม่รวยนะจ๊ะ
นั่นแหละ
เอาเยอะๆเลย หนูเอามาเยอะ ได้ค่ะ หนูเอามาเยอะนะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ ลูกศิษย์อาจารย์จามอนนะคะ ค่ะจ๋า คนแจกสวยและรวยมากค่ะ
จ้าสาธุ
ค่ะ ไม่รวยเท่าไหร่แค่ปล่อยเงินกู้นะคะ
อย่า
จ๋า โอ้ยเอาเหอะเอาเลขไหนก็ดีอย่างนั้นแหละเอาเหอะ เอาเหอะ
<laughs>
เลขแบงค์แกก็ได้นะเอาเหอะเลขเลขแบงค์
ลองของ
ฮะไม่ต้องหรอกเอาเหอะเจ๊เกรงใจ เจ๊เกรงใจ นะ
อ่ะเขาจะขอโชค
แกหลับตาหยิบเลย
มาแล้วเร็วที่มันเป็นอะไรเหนียวจัง
นี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเนี่ยให้เขาหยิบเหอะเจ๊เจ๊ก็เหมือนกันเอาเลขที่เธอชอบเอาเหอะ
อ้าวเจ๊ดึงเลย เจ๊เร็วๆหนูจะดูหนูจะดูว่าเจ๊ได้เลขอะไร
โอ้เอาเหอะนะ เจ๊ก็ซื้อมั่วซั่ว
อุตส่าห์ อุตส่าห์ขอแล้วยังไม่ยอมอีกนะ
เอาเหอะพ่อยังไม่ลงแต่พ่อยังไม่ลงอืมเอาเหอะ เจ้าพ่อท่านยังไม่ลงเราก็ยังไม่ ฮะเลขอะไรก็ได้ไง
เอาที่ใจรัก
เอางั้น เอา
อุ้ย
เลข เลขไหนอะ อันนี้มั้งเอง ไม่รู้นะ ไม่รู้นะเอง ค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ